สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับซีอีกแล้วนะคะในซีมิน Channel ค่ะ วันนี้นะคะที่จะมารีวิวครีมที่ทำให้หน้าเรามีความออร่ามากขึ้น มีความกระจ่างใสและก็หน้าขาวนะคะ ซึ่งก็คือครีมตัวนี้นั่นเองค่ะ เป็นครีม Shine Bright Whitening Cream นะคะ ครีมนี้นะคะซีได้มีโอกาสใช้ก่อนที่ซีจะไปงานแต่งของพี่สาวของเพื่อนซีนะคะ ประมาณ หนึ่งอาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์เลยเนาะ ก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าซีใช้แล้วเป็นยังไงบ้างค่ะโอเคค่ะ อย่างแรกนะคะที่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ packaging ก่อนนะคะ ก็คือจะมาในกล่องรูปแบบดอกไม้แบบนี้นะคะ ก็คือสวยมากนะคะ ข้างในนะคะจะเป็นครีมเป็นกระปุกแบบนี้นะคะ มีความแพ็กเกจดูดีเลย แล้วก็สามารถใช้งานง่ายนะคะ เป็นพลาสติกเนาะ ก็คือไม่แตกแน่นอน คือไม่ต้องห่วงนะคะ ก็คือนี่เปิดออกมานะคะ จะมีฝาปิดแบบนี้ให้ด้วยเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นเนื้อครีมข้างในนะคะ นี่ซีใช้ไปเยอะมากค่ะทุกคน แบบ เห็นปะ เนื้อครีมโบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวซีจะมาให้ดูเนื้อครีมกันใกล้ๆนะคะ นี่ เนื้อครีมเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อครีมจะเป็นแบบว่าเป็นครีมแบบนี้เลยนะ แต่แบบไม่มีความเหนียวเนื้อหนาเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวซีจะทาให้ดูนะนี่ นี่ คือเนี่ยซีทาแล้วคือ เนื้อครีมมีความแบบว่าไม่เหนียวเนอะหนะเลยนะคะ ก็คือแบบรู้สึกแบบเบาบางทาง่ายมากๆ แล้วก็ซึมได้ไวนะคะ เห็นไหมทุกคน แค่เนี้ย ก็ทาเกลี่ยคือแบบไม่เหนอะหนะเลย คือเกลี่ยง่ายมากๆ อันนี้สีชอบที่สุด นี่นะคะ เนื้อครีมสีทาทั้งแขนเลยเนี่ย เนื้อครีมนะคะ มีความชุ่มชื่นมากๆ แล้วก็มีกลิ่นที่ค่อนข้างหอมเลยนะที่รู้สึกว่ากลิ่นมันเหมือนน้ำหอมลองแวงนะคะ ตัวหนึ่งนะที่เป็นขวดสีชมพูนะ ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นรุ่นโมเดิร์นสักอย่างนะสีแปะรูปให้ดูนะ คือกลิ่นแบบนั้นเลยนะคะ คือหอมมากทาไปแล้วก็แบบฟินสุดๆนะคะ อันนี้นี่ทุกคนเห็นปะ อันนี้เปรียบเทียบเลยนะคะ อันนี้คือข้างที่สีทานะคะ นี่จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเนี่ยผิวมันเล่นแสงมากเลย เห็นปะเนี่ยมีความแบบทาแล้วหน้าเงาแน่นอนนะคะเนี่ย แล้วก็แบบมีความแบบ dewy แล้วก็มีความกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ คือถ้าเกิดเปรียบเทียบแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าข้างนี้จะมีความแบบกระจ่างใสขึ้นมานิดนึงนะคะ กว่าข้างนี้เนาะ และนี่ก็คือเนื้อครีมที่จีให้ดูนะคะ ของครีมเจ้าสาว Shine Bright นะคะ ก็คือจะมีความบางเบาซึมง่ายทาง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นด้วยนะคะ ซึ่งตอนแรกที่จีใช้ซีรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะให้ความชุ่มชื่นจริงๆหรออะไรเงี้ย แต่พอแบบใช้แบบสัก สองสาม วันแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันช่วยเรื่องความชุ่มชื้นจริงๆนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้หน้าเรามีความออร่ามากขึ้น มีความกระจ่างใสขึ้นแบบ dewy เหมือนสาวเกาหลีด้วยนะคะ ครีมเจ้าสาว Shine Bright นะคะ ก็จะมีส่วนประกอบของ Wonder Light นะคะ ที่ได้สารสกัดมาจากต้นวอเซเรีย ที่จะทำให้หน้าเรามีความขาวกระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็ช่วยชะลอความแก่อีกทั้งยังกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวเก่าด้วยค่ะ อีกทั้งยังมี Derma White นะคะ ที่ได้สารสกัดมาจากดอกฮอปค่ะ ซึ่งอ่อนโยนต่อผิวแล้วก็ช่วยยับยั้งการสร้างเมลานิน แล้วก็ช่วยเรื่องลดรอยต่างๆนะคะ เช่นรอยดำ รอยแดงจากสิวนะคะ ซึ่งจะทำให้หน้ามีความเนียนใสกระจ่างใสมากขึ้นค่ะ ซึ่งสาร Derma White และ Wonder Light นะคะ จะเป็นสารเฉพาะของ Shine Bright Whitening Cream เลยนะคะ ที่เขาได้เลือกแล้วก็สกัดมาจากธรรมชาติค่ะ ที่จะทำให้หน้าเราออร่าเหมือนเจ้าสาวนะคะ มีความกระจ่างใสมากขึ้น เรื่องรอยต่างๆนะคะ ก็จะลดลงค่ะ เดี๋ยวซีนะคะจะให้ทุกคนดูช่วงที่ซีใช้ ครีมเจ้าสาวอันนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ซีจะใช้ครีมนี้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะคะ หลังจากที่ซีได้ใช้ครีมเจ้าสาว Shine Bright Whitening Cream มาเกือบ สอง อาทิตย์นะคะ ซีได้เห็นความแตกต่างเลยนะคะ ก็คือเรื่องรอยที่จางลง แล้วก็เรื่องความกระจ่างใสของผิว จะมีความออร่า หน้าเงา ดูผิวดีธรรมชาติเหมือนในรูป before after เลยค่ะ
และนี่นะคะก็คือผลลัพธ์เกือบสองอาทิตย์นะคะที่ซีได้ใช้ครีมเจ้าสาวอันนี้นะคะ เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าหน้าซีมีความ dewy มากขึ้น มีความกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ เรื่องรอยนะคะก็มีความ จางลงบ้างนะคะ แต่อาจจะยังไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะคะ อาจจะต้องลองใช้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่เรื่องความหน้าเงากระจ่างใสอันนี้คือเห็นได้ชัดมากๆนะคะ ก็คือเนี่ยเห็นปะมันจะมีแบบความออร่า มีความ dewy นะคะ ก็คือหน้าเงาหน้ากระจ่างใสออร่าเหมือนเจ้าสาวนะคะ ทุกคน คือไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าสาวเลย คือแบบสามารถใช้ได้ในแบบทุกโอกาสเลยนะคะ ก็คือซีก็ใช้ในปกติเลยนะ ไม่จำเป็นต้องแบบเอ้ยไปงานแต่งงานแล้วต้องใช้อะไรเงี้ย คือสามารถใช้ได้ตลอดทุกวันเลยนะคะ สิ่งที่ซีชอบจากครีม Shine Bright อันนี้นะคะ ก็คือซีชอบที่เนื้อครีมเขามีความบางเบา มีความซึมง่าย แล้วก็แบบให้ความชุ่มชื่นอย่างดีนะคะ ก็คือ ไม่คิดว่ามันจะให้ความชุ่มชื่นขนาดนี้นะคะ คือหน้าแบบ อิ่มน้ำหน้าเงามากนะคะทุกคน แล้วก็เรื่องความกระจ่างใสก็เห็นผลนะคะ คือรู้สึกว่าเออหน้าขาวขึ้น แล้วก็มีความกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ แล้วก็ครีมนี้นะคะซีไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรไปนะ แต่คือแบบทาแล้วซีรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความขาวขึ้นแบบเลยนะคะ แล้วมันเป็นความขาวที่แบบไม่โป๊ะทุกคนแบบมีความขาวธรรมชาตินะคะ แล้วใครนะคะที่อยากมีหน้าขาวหน้าใสออร่าเหมือนเจ้าสาวนะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะ Shine Bright Whitening Cream นะ เดี๋ยวซีจะมีลิงก์ให้ข้างล่างนะคะ แล้วก็นี่ขึ้นให้ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วใครที่สนใจนะคะ สามารถซื้อตอนนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ซื้อราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่งฟรีเลยนะคะ ทุกคนก็ไปดูกันได้เลยนะคะ ใครใช้แล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมมาคุยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ